สวัสดีครับ สวัสดีสุขุสุขคนครับพี่น้อง คือเก่าครับเมื่อนี้อยู่กับช่องมงคลเกษตรฟาร์มครับ พามาถ่ายเบิ่งงัวฝูงนี่ครับ งัวหกเจ็ดตัวครับ เพราะว่ามีสิมีตัวปล่อยอยู่เด้อพี่น้อง ให้เบิ่งนำกันครับ ครับ เจ้าของเพิ่นกำลังพาย่างเบิ่งงัวครับ ตัวใดครับ ตัวใด โอ้ ตัวนี้บ่ครับ เพิ่นฮ้องเซาเกียรติเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอแล้วครับ จังใดก็โทรมาถามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ งัวผู้น้อยครับ สมบูรณ์ดีอยู่ครับนี่ ถ่ายเห็นทุกมุมเลยครับพี่น้อง ถามเจ้าของว่าบ่ล่ะครับว่างัว 11 เดือนครับพี่น้องนี่ เจ้าของเพิ่นก็ยืนนี่แหละครับ ถ่ายอ้อมตัวอ้อมตัวให้เบิ่งได้ครับ เบอร์โทรขึ้นไว้ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ งัวอยู่อำเภอเพ็ญครับ จังหวัดอุดรธานีเด้อครับเด้อพี่น้อง ครับ เบิ่งชัดๆเลยครับ สวยๆครับพี่น้องครับ ติดต่อตามเบอร์โทรหน้าจอเลยละครับ
ว่าพันถึงปี วันที่ 1 ไปถึงปี
งัว 11 เดือน
ถึงปี
11 เดือนพอดีเลยเนาะ แม่นล่ะ 11 เดือนครับ ตามเบอร์โทรนะครับ โทรมาติดต่อเพิ่นโลดเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ